สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว ยายทิพย์พาเข้าสวนอีกแล้ว ยายทิพย์พามาดูอันหนึ่ง มีใครรู้จักไหมเอ่ย ยายทิพย์พาเข้าสวน นี่จ้า ดอกสีชมพูอ่อนๆ นี่ รู้ไหมว่าดอกอะไร ทุกคนต้องรู้จ้า ดอกสีชมพูอ่อนๆ ลูกเขารับประทานได้นะคะทุกคน นี่ดอกสีชมพู ลูกเขาสวยสวย เวลาเขาเป็นลูกจ้ะ นี่ร่วงแล้ว นี่กำลังจะติดลูกนะคะ นี่ที่เห็นเกสรอยู่นี่เล็กๆ นี่คือลูกของเขาค่ะ เขาเป็นดอกเต็มต้นเลย ต้นไม่สูงนะคะ เวลาออกลูกมาจะสวยมากเลยจ้า รับประทานได้นะคะ รู้ไหมเอ่ยว่าต้นอะไร ยายทิพย์จะเฉลยท้ายๆ คลิปนะคะ ถ้าใครรู้จักก็ช่วยตอบยายทิพย์มาก่อนได้จ้า ว่านี่ลูกอะไร ดอกของเขามีทั้งดอกตูม ดอกบาน ดอกสีชมพู อันนี้ดอกตูมจ้า นี่ดอกตูม นี่ดอกบานของเขา ต้นก็จะตัดต้นออกจ้ะ แต่ก่อนต้นสูงสูง เขาตัดต้นลงมา ก็เลยเหลือ อยากจะให้ทุกคนดูตอนเขาเป็นลูกจังเลย เดี๋ยวถ้ายายทิพย์ไอ้นั่น ยายทิพย์จะมาถ่ายให้ชมนะคะ ลูกผลไม้ต้นนี้อ่ะ รสชาติของเขาก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่จ้า อมเปรี้ยวอมหวานจ้ะทุกคน รู้ไหมคะ มีใครรู้ไหมว่าต้นอะไร ต้องทำที่ค้ำไว้จ้ะ แต่ก่อนต้นเขาโตโต ตอนนี้ตัดลงมาแล้ว ได้พันธุ์มาจากเมืองจีนนะคะเนี่ย ได้พันธุ์มาจากเมืองจีนจ้า เป็นลูกแล้วก็สวยมาก ลูกของเขาก็สีนี้แหละค่ะ แต่สีจะแก่ๆ กว่านี้หน่อย สีจะชมพูเข้มกว่านี้อีกจ้ะทุกคน ยายทิพย์จะเฉลยแล้วนะคะ ทุกคนบางคนที่เคยเห็นก็จะรู้ทันทีเลยค่ะ บางคนก็จะว่า เอ๊ะ ต้นอะไรเนาะ ยายทิพย์นี่มาถ่ายดอกอะไรให้ดูเนาะ จะว่านะคะ นี่ต้นนี้ก็คือ ต้นชมพู่มะเหมี่ยวจ้า ได้มาจากเมืองจีน อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะเป็นลูกค่ะ ลูกของเขาก็จะสีคล้ายๆกับดอกของเขานี่แหละจ้า ชมพู่มะเหมี่ยวค่ะทุกคน ใครเคยรับประทานไหมคะ พันธุ์นี้ได้มาจากเมืองจีนจ้า ลูกของเขาก็จะโตเท่าลูกมะนาวนี่แหละค่ะทุกคน จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ นี่เขาจะเป็นลูกอยู่ข้างในนี่จ้ะ เดี๋ยวเขาก็ติดลูกนะคะ ที่เห็นนี่คือจะเป็นลูกจ้ะทุกคนเนี่ย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นลูก แต่นี่ก็คือช่อดอกของเขา นี่จ้ะ เฉลยเสร็จแล้ว ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ใครเคยรับประทานก็เก่งมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้า